สวัสดีครับผมไอทีทุกคนนะวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมา reaction อีกแล้วนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมา reaction ในเพลงของ Diamond นะครับ featuring กับ OG-ANIC yeah ฮะชื่อเพลงว่า BIGHIT นะทุกคนนะซึ่ง BIGHIT นี่ผมไม่รู้แปลว่าอะไร Hit นี่หมายถึงตี Big ก็หมายถึงใหญ่ประมาณนี้ทุกคนนะลองไปแปลความหมายกันเองประมาณนี้ชื่อเพลงว่า BIGHIT นะทุกคนนะเราจะมาดูว่าเพลงนี้ทุกคนนะจะเป็นยังไงมันยังไงหรือว่ามันจะมันหรือมันจะดุเดือดแค่ไหนทุกคนนะไม่เป็นการรอช้าครับเราไปเริ่มฟังเพลงกันเลยเอ้ยโยฮะอ่าอารมณ์เหมือนญี่ปุ่นอะอ่า
สัตว์
โหสัตว์เลยอะ
สัตว์ อ่าเอ้ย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 กูเดินหลุดอยู่แถวทองหล่อเอกมัยแล้วก็ไปรังสิตแล้วผมนั้นไม่ได้กินโปร
หยุดเลย คือแบบเดือดมาก beat อะเออ beat แม่งโหดมากเลยอะเหมือนอารมณ์เหมือนแบบญี่ปุ่นแบบปุปุเลยโอ้โหเชี่ยอย่างเดือดฟังอีกรอบนะไม่เชื่อนะแบบอื้อหือตั้งใจฟังนะเอเอโอ้โหสัตว์
สัตว์ สัตว์ อ่า
อ่า
เอ้ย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 กูเดินหลุดอยู่แถวทองหล่อเอกมัยแล้วก็ไปรังสิต
เอเอ เอ
แล้วผมนั้นไม่ได้กินโปรอย่าเพิ่งใส่ยาลงกระติก
กะติก
เอาจริงๆผมเคยลองซิปซิปแต่ว่าเลิกก่อนเพราะกลัวจะติดอ่าจิบเบาๆนิดๆแต่เขามาซักดิกเอาคุยกันดิกกูไม่เก่งอังกฤษแต่ชอบพูดว่า
อ่า อ่า
bitch อ่าสลับกับคำไทยประดิษฐ์มึงรู้ว่าพวกกูคนลิดพวกเชียนั้นอยากจะเอาอะไรกันดิแดกเหล้าเบียร์ตีกันแทบตายไม่เข้าใจว่าทำไมกัญชามันผิดดูบุหรี่กูก็ไม่เอากูดูดพอตแม่งก็ผิด
บิชบิช อ๋อ อ่า ดูดพอร์ตก็ผิด
จุ๊บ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 
บุหรี่ไฟฟ้า
ทิ้งรอยลิปสติกผสมโค้กแอลกอฮอล์แล้วก็ mix อ่าไอ้กูแม่งพุ่งเลยสัสกูแม่งเกิดมาใช้ชีวิตพอชีวิตกูไม่มี limit กูไม่ยอมให้ใครมาลิขิตแล้วถ้าไม่เรียนสายเขียวกูไม่เป็นนิสิตกูอายุสิบแปดมึงไม่ต้องเช็ควิกิตอนนี้กูยังไม่บรรลุนิติแต่ว่ากูแม่งทะลุมิติครูเขาบอกว่าอย่ามีทิฐิแต่ว่าผมมีเนื้อออร์แกนิก smoke smoke อยู่กับออร์แกนิกอ่าแล้วนั่นคือ
อ่า อ่า สิบแปด อ่า
พี่บิ๊กบิ๊กพากูฮิตฮิตจน
smoke smoke organic
ไอ้เฮียแม่งหลุดว่ะทั้งที่กูไม่ได้
ตาจะปิด
โอ้โห
อยากจะหลุดอะแต่เนื้อ โอ จี แม่งสุดจัด ไม่ว่าจะบูดีมันต้องโดนทีกูว่าหน้าตามึงปิดอะไอ Chinese ตากูเป็นคนจีนแต่ยังไง
อ่า
โอ จี ก็ so cute เอ๊ะถึงหน้ากูมีรอยริ้ว คนเขาก็งงว่าทำไมกูหลอนหลอนไดมอนด์คนเดียวกูยังเห็นมีสองคนแล้วมันคานเสียงหมาที่หอนหอนอยากเดินไปตบแล้วก็กดด้วยสองสองเอ้ยแต่มันจะโหดไปหรือเปล่าอ่ะจะมีคนโกรธกันหรือเปล่าอ่ะฮะแล้วใครจะโสดหรือเปล่าอ่ะมาให้พี่กดได้หรือเปล่าเย่เย่
อ่า
มึงดูพี่บิ๊กบิ๊กดิโคตรคิวเติมอยู่กูเธอบอกโคตรชิลมึงดูแก๊งกูดิโคตรกิวคอนโดสวยอ่ะโคตรเวลโคตรโคตรคิววันนี้คือพวกกูมึงอะโคตรของโคตรควยกูไม่ดูนะมันมึงแล้วแหละไม่ใช่กูบอกเพลงโคตรห่วยเหมือนว่ามึงไม่ได้ดูเหี้ยอะไรเลยสัตว์เธอไม่ต้องคุยอะไรเมื่อคนกลับหรือว่าสมองสมองมึงลวนหนักถ้าไปโชว์โฟอ๋ออะชัวจัดอะมาเห่ามาอ้อยก็โดนกัดดูเขาว่างนะได้ดูอารมณ์จัดเหมือนไม่มีใครคบคงจะหลุดทรงจัดชิงช่องแชงกูเก็บไว้ในฝักมาเป็นคมในฝักมึงระวังโดนปักแล้วกูโคตรเฟี้ยวคนบอกว่าโดนจัดอะแล้วมึงน่าเบื่อกูกลัวคนหลับกูไม่มีคมแฝกแต่มีดกลัวคมจัดยำยำยำต้องระวังโดนบาดอาจจะต้องเก็บกวาดให้สะอาดเนื้อนั้นมันอยู่ข้างในถาดแต่ว่ามานั้นมันอยู่ข้างในปากมึงอยากถามมึงไปคุยอะไรไว้สัตว์
เอ เออ เออมาฮาบดกัน อ่าไม่มีคมแฝก มาไม่อยู่ในปากไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่อยากจะพูดดังไอ้เหี้ยข้างบ้านด่า แต่แบบ อย่างเดือด ไอ้เหี้ยเดือดมากเพลงเนี้ย และสำคัญนะสัมผัสแปลก รวมๆแล้วแม่งไดมอนด์แม่ง เอ็ม วี พี เลยอะเพลงเนี้ย หลังจากเราฟังเพลงนี้จบไปนะคนนะชื่อเพลงว่าอะไรนะชื่อเพลงว่า BIGHIT อ่า อาจจะแบบเล่นแม่งอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอะไรผมไม่แน่ใจนะทุกคนนะแต่ว่าเพลงนี้คือจะเห็นได้ว่า ไดมอนด์อ่ะ เออคือไดมอนด์แม่งโคตรโหด ที่สำคัญนะสัมผัสแม่งแปลกมาก เหมือนแบบผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแนวไหนนะผมคิดว่านะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะทุกคนผมมองว่าเป็นแนว trap trap แล้วมา flip อะเออมันเป็นเหมือน ที่เขาร้องอยู่แล้วก็คือแนว trap ใช่ป่ะอ่าไดมอนด์ก็คือร้องอยู่แล้วเป็นแนว trap อย่างเงี้ย เอเอเออะไรมาเนี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบเอาคำมาเล่นคำด้วยเล่นคำเหมือนแบบแนว flip คำอย่างเงี้ย ผมบอกเลยคำแต่ละคำคือแบบไอ้เหี้ยไทยประดิษฐ์สัสๆอ่ะเออแบบมึงคิดได้ไงวะ เออลงในกระติก เออ ไม่เก่งอังกฤษแต่ชอบเรียกผู้หญิงว่า bitch เออ คิดได้ไงวะแบบไทยประดิษฐ์ไทยประดิษฐ์แล้วแบบ โหคำแต่ละคำนะแบบผมว่าเดี๋ยวนี้เขาโตขึ้นมากนะแต่จากแต่ก่อนนะแล้วแบบสัมผัสเขานี่แบบโหดมากโหดกว่าเดิมมากเลย แต่สมัยก่อนถ้าเราฟังเพลงอ่าย้อนกลับไปใช่ไหม มันแบบตัวนี้สัมผัสแบบสัมผัสแปลกบีทแปลกแล้วแบบเหมือนแบบ คือแบบแปลกอะแปลกแล้วแบบดูดีอะ ดูเท่อะเพลงนี้คือเพลงนี้คือแบบ ดูเท่มากแล้วแบบ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องด่านะด่าคือไดมอนด์แม่งสุดอยู่แล้วแบบ ไอ้เหี้ยปากหมาปากอะไรนะหมาอยู่ในปากโอ้โหแม่งคิดได้ไงว่าหมาอยู่ในปากไอ้เหี้ยแล้วแบบ ผมไม่อยากพูดเลยแต่ว่าสัมผัสเขาดีมากเพลงนี้ผมพูดเลยเนี่ยให้ไดมอนด์เป็น เอ็ม วี พี นะส่วน Big Organic นะทุกคนนะส่วน Organic ก็สุดยอดเหมือนกันแต่ว่า Organic จะเหมือนแบบไม่ค่อยได้เล่นคำอะไรมากเหมือนแบบจะออกมาแนว trap trap เฉยๆนะจะไม่ค่อยเห็น Organic trap แบบนี้แบบนี้นะทุกคนนะแปลกเหมือนกัน Organic ก็แบบมามาแบบ Organic ก็เหมือนแบบมาแนวแปลกๆนะทุกคนนะแต่ว่าที่แปลกกว่าก็คือไดมอนด์คือแบบไดมอนด์แม่งสุดเกินอันนี้ผมชมไดมอนด์เลยนะว่าแบบ โหดมากพูดได้คำนี้ว่าโหดมากว่าแบบ สัมผัสก็แปลกคำ flip คำเล่นคำอย่างเงี้ย ที่สำคัญคำแต่ละคำที่เขาใช้ในเพลงนี้นะมันแบบ เราไม่ค่อยได้ยินกันทั่วไปนะในเพลง ในเพลงฮิปฮอปอ่ะคือแปลกคำแปลกอังกฤษก็ค่อนข้างจะน้อยเพราะเขาบอกเขาไม่เก่งภาษาอังกฤษแต่ชอบเรียกผู้หญิงว่า bitch อ่า พูดได้ มันเรียกโคตรได้แล้วผมไม่กล้าพูดดังนะทุกคนนะเพราะแบบตอนนี้มัน มันดึกแล้วแล้วแบบเดี๋ยวข้างห้องเขาด่าทุกคนนะผมก็เลยแบบเก็บอาการ <laughs> แต่ไม่เป็นไร รวมๆเพลงนี้ผมโอ้โหเดือดมากผมพูดเลยว่าเดือดมากแบบโอ้โห ตั้งแต่ beat beat คือแบบตบปุ๊บแบบโอ้โห ใส่หูฟังนี่หูแทบดับเลยทุกคนนะตอนเบสมันกระแทกเงี้ยโอ้โห แทบดับ แล้วจะมีจังหวะช่วงที่แบบ drop beat เขาเรียกอะไร drop beat ใช่ปะช่วงที่แบบต่อจาก OG-ANIC แล้วก็ drop beat drop beat คือแบบโอ้โหไดมอนด์แม่งโคตรเท่อะจังหวะที่แรปแบบปั๊บปั๊บปั๊บมาผมรู้สึกแบบมันลงตัวใน beat เลยนะ beat ก็ลงตัวแล้วก็แรปเข้าไปเหมือนแบบเหมือนแบบสร้างสรรค์เพลงนี้ขึ้นมาแบบดีมาก มันแปลกดีผมมองเลยแปลกดีไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยเหมือนไม่ไม่ค่อยมีคนไทยทำกันนะเพลงแนวเนี้ยเพลงแนวในสไตล์แนวเนี้ยผมบอกเลยโหดแล้วแบบ เด็กน้อยอยู่อ่ะยังเป็นเด็กน้อยอยู่ก็เด็กน้อยป่ะสิบแปดละ ก็เป็นถือว่าวัยรุ่น เออประมาณนี้ <laughs> ถือว่าโหดนะทุกคนนะก็ถือว่าโหดนะที่แบบ ไอ้อายุสิบแปดแล้วแบบแต่งเพลงได้แบบขนาดเนี้ย โหดจริงอายุสิบแปดแล้วไม่ต้องดูวิกิพีเดียเออประมาณนี้โอ้ยโหดชิบหาย พูดได้คำว่าโหดชิบหายเลย โอ้ไม่มีอะไรมากนอกจากคำว่าดุเดือดเพลงนี้ <laughs> ว่าเพลงนี้อย่าลืมไปหาฟังเพลงนี้เลยนะแบบลองไปใส่หูฟังแล้วเปิดดังๆนะแบบโอ้โหโคตรดุอ่ะเออ หาฟังยากนะแนวเนี้ยในไทยนะหาฟังยากมากสำหรับคลิปนี้นะทุกคนนะก็มีแค่นี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นี่รอบที่สองถ้าใครชอบคลิปนี้ทุกคนนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ในช่องนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเอยโยฮะ